สวัสดีครับผมมาถึงแล้วมาฮอดมาถึงแล้วครับผมตลาด นี่คือตลาดมาซิเออร์ครับผม
ลองมาสิเออ
ลองมาซิเออร์ ที่ไหนครับผม
ที่
ที่ไหน
วัดศรีวารีน้อยค่ะ ซอยวัดศรีวารีน้อย
นี่ครับผม FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรุ่นแรก เพราะว่าพวกเราติดตามวงสาวน้อยเพราะ น้องอุ๋งอิ๋งนะจ๊ะ วันนี้ก็มีโอกาส
อ๋อมันเป็น
มาชมน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ตลาดลองมาซิเออร์ครับผม ครับ ไปทุกที่ที่อุ๋งอิ๋งไปครับผมยกเว้นที่ห่างไกลจริงๆที่ไม่ได้ไปครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปอยู่ ตอนนี้สาวน้อยแสดงและได้ยินเสียงไหมครับแล้วครับผม
ใช่เหรอ
ยังไม่มาจะก็พูดไปงั้นแหละเขาแสดงตรงนี้หมายถึงจุดแสดงตอนนี้ท็อปไลน์กำลังทำการแสดงอยู่ครับผม น้องอุ๋งอิ๋งน่าจะมาสักประมาณสักเที่ยงคืน ตอนนี้แสดงอยู่ที่ตลาดต้นสน สมุทรสาครครับผม รอสักครู่ก็แล้วกันครับผม วันนี้เราเดินทางมาก่อนเพราะว่าเอาน้ำไหม เราเดินทาง
ไปซื้อข้างในไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้เราเดินทางมาก่อนครับผมซื้อบัตรเข้าไปชมก่อน หรือว่าจะ หากินอะไรก่อนก็แล้วกัน
คนดูเหรอคะ
นั่นไงเฮ้ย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 
เขาไม่ได้ไลฟ์สด
ไป ทำไมแล้วก็ถ่ายไว้ดิ ถ่ายแล้วก็ลงอะไรตอนนี้มาถึงด้านข้างเวทีของ คอนเสิร์ตท็อปไลน์ครับผม พบกับ FC น้องอุ๋งอิ๋งครับผมคุณแม่น้องอุ๋งอิ๋ง หุ่นเดียวกันกับแม่หน่อยเลย
บ้า
<laughs> อันนี้แม่จินครับผม มาถึงแล้ว ยังไม่ได้ซื้อบัตรก็
วันที่ 28เราจะไปหาน้องมานะกันค่ะ
น้องมานะ แล้วเจอกันแน่นอนครับผมบักลามานะใส่สุดแดงมาในงามครับ อันนี้
เป็นยังไงหรอ
สุดงาม ตอนนี้มาถึงประมาณเที่ยงคืน เที่ยงคืนปุ๊บขึ้นเลย ก็เป็นการถ่ายภาพบรรยากาศโดยรอบครับผม รอสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้วเราค่อยเข้าไปครับ โอเคครับ มาถึงแน่นอน
เข้าไปเลย
เข้าไปเลยเหรอ
เพื่อนฉันก็อยู่ข้างใน
อ๋อเข้าไปเลยก็ได้ครับ เข้าไปเลยครับเดี๋ยวเข้าไปม่วนครับ รอเจอกันแน่นอนครับนั่นไงบัตร มาถึงแล้วครับผมตลาดลองมาซิเออร์ครับผมโดยรอบ บัตร199 บาทครับผม ไลฟ์สดอยู่เตอร์ไง บัตรราคา199 บาทท็อปไลน์ มีตรวจอาวุธ
อยากกินแมงไปซื้อแมง
ซื้อแมง บัตร199 บาทเท่านั้นครับผมยักษ์ใหญ่ โดยด้านข้างตลาดมี ของกินเยอะแยะครับผม โดยเฉพาะแมลง ของกินหลายครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบครับผม ยักษ์คูณ3ครับผมตอนนี้ รอสักครู่ประมาณเที่ยงคืนน้องอุ๋งอิ๋งจะลง ขึ้นเวทีครับผม บรรยากาศโดยรอบครับ ดูบรรยากาศโดยรอบครับ ลงมาแค่นี้ครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ตอนน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นเราจะถ่ายครั้งหนึ่งครับผมรอสักครู่นะครับ ลงไปสักนี่ครับผมจีดีแมนสุขุสุขคนกันแล้วกันครับผม